ครับท่านผู้ฟังครับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของถามตอบนะครับเกี่ยวกับน้ำมังคุดแซนนิว นะครับโดยผมหนุ่มแซนนิว ก็เป็นคำถามที่ต้องบอกว่า ต่อเนื่องนะครับสืบเนื่องมาจากการที่ ผมได้เล่าสู่ให้กับทางท่านผู้ฟังได้ฟังว่า สารเซนโทนนะครับที่มีอยู่ถึง43ชนิด ในเปลือกมังคุดที่นำมาสกัดเป็นน้ำมังคุดแซนนิวขวดสีชมพูฝาสีทองนั้น มีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพ หลากหลายนะครับก็มีการถามกันว่า จากภูมิปัญญาเหล่านั้นเนี่ยนะครับของคนไทยนะครับที่ใช้เปลือกมังคุดในการดูแลสุขภาพคนในครอบครัว และได้มีการต่อยอดนะครับจากทางด้านของทางนักวิทยาศาสตร์นะครับจากด้านของทาง พวกวงการแพทย์ต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะครับ เขาได้มีการนะครับวิจัยตัวที่เป็นประโยชน์ต่างๆของสารสกัดจากเปลือกมังคุดเนี่ยเห็นบอกว่ามันมีตัวที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ เยอะแยะเลยมากมายเนี่ยนะครับจริงเท็จเป็นยังไงบ้างนะจริงเท็จเป็นยังไงบ้าง ครับผมหนุ่มเซนิวก็ไปค้นคว้าข้อมูลนะครับเอามานำเสนอให้กับทางท่านผู้ฟังนะครับ ตามที่นะครับทางท่านผู้ฟังแจ้งข้อมูลข่าวสารมา คำถามต่างๆมานะครับก็เป็นหน้าที่ของผมนะครับหนุ่มเซนิวต้องไปเสาะหานะครับตัวที่เป็นคำตอบต่างๆเหล่านี้มา ครับ ในส่วนของตรงจุดนี้นะครับก็มีนะครับบทความวิจัยนะครับบทความของทางดร.เจมส์ดุกนะครับซึ่งเป็นนักพฤกษศาสตร์นะครับชาวต่างชาติ ได้พูดถึงนะครับว่าสารสกัดจากเปลือกมังคุด มีสรรพคุณในการดูแลสุขภาพ กว่า138สรรพคุณโอ้ต้องบอกว่าโอ้เยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตนะครับนำมานะครับสรุปแล้วก็พูดนะครับให้นะครับเหมาะสมกับนะครับผู้บริโภคหรือผู้ฟังในประเทศไทยนะครับหรือในย่านของเอเชียอาคเนย์นะครับคร่าวๆนะครับประมาณทัก 20-30 รายการนะครับสรรพคุณนะครับคงไม่เสียเวลาท่านมากนะครับ ในส่วนของนะครับตัวที่เป็นนะครับสรรพคุณนะครับในส่วนของตัวที่นะครับสกัดจากตัวที่เป็นเปลือกมังคุดนั้น จะช่วยนะครับในการเสริมสร้างพลังงานให้ร่างกายต้านอาการเมื่อยล้าเพิ่มความสดชื่น ลดอาการเครียดลดอาการซึมเศร้าช่วยนอนหลับสบาย ลดการปวดการอักเสบบวมช้ำข้ออักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบเกาต์ ลดอาการปวดศีรษะปวดไมเกรนปวดเส้นปวดประจำเดือน ป้องกันความดันโลหิตสูงต่ำ หลอดเลือดตีบลดไขมันไม่ดีในเส้นเลือด ลดคอเลสเตอรอลนะครับหลอดเลือดโป่งพองเส้นเลือดขอด ป้องกันการเกิดโรคหัวใจนะครับหลอดเลือดแข็งตัวหัวใจโต หัวใจล้มเหลวหัวใจวาย ป้องกันเลือดในสมองแตก ขยายหลอดเลือดอัมพฤกษ์หรืออัมพาตนะครับรักษาระดับน้ำในน้ำตาลในเลือดนะครับป้องกันโรคเบาหวาน ต้านการเกิดมะเร็งเนื้องอกซีสต์หรือเซลล์ผิดปกติ ริดสีดวงทวาร ต้านอาการภูมิแพ้หอบหืดหวัดละอองฟางลมพิษ ต้านโรคผิวหนังกลากเกลื่อนเรื้อนกวางสะเก็ดเงิน งูสวัดผดผื่นคันสิวอักเสบ เสริมภูมิต้านทานในเด็กทารกในครรภ์นะครับและสตรีมีครรภ์ ต้านอาการเหน็บชาอาการทางประสาทปลายเส้นประสาทอักเสบ ต้านอาการความจำเสื่อมอัลไซเมอร์และก็พาร์กินสัน ป้องกันระบบหายใจผิดปกติไซนัสปอดอักเสบและวัณโรค กระตุ้นภูมิต้านทานเสริมสร้างภูมิต้านทานเสริมภูมิคุ้มกันบกพร่อง ต้านเชื้อแบคทีเรียจุลินทรีย์เชื้อราไวรัสหวัดไข้หวัดใหญ่ ช่วยสมานรักษาแผลสดแผลผ่าตัดแผลเน่าเปื่อยผุพองแผลในกระเพาะ ป้องกันอาการตามัวต้อเนื้อต้อกระจกและต้อหิน ป้องกันการผิดปกติในมดลูกรอบเดือนผิดปกติฤดูขาว ป้องกันไตอักเสบไตเสื่อมสมรรถภาพไตวายและนิ่วในไต ควบคุมระบบย่อยอาหารช่วยให้การขับถ่ายเป็นปกติ ป้องกันท้องเสียท้องร่วงอหิวาตกโรค ปรับความสมดุลของระดับฮอร์โมนป้องกันไทรอยด์เป็นพิษคอพอก ควบคุมน้ำหนักนะครับป้องกันโรคอ้วน ชะลอความชราคงความอ่อนใหญ่และผิวพรรณผ่องใสโอ้ผมอ่านยังเหนื่อยเลยนะครับก็ต้องบอกเป็นส่วนของที่สรุปมาเพื่อให้เหมาะสมกับผู้บริโภคในเขตนะครับร้อนอย่างประเทศไทยนะครับ ครับ ก็คงจะนะครับ นำทาทั้งผู้ฟังนะครับ จากช่วงของตัวที่เป็นถามตอบนะครับเกี่ยวกับน้ำมังคุดแซนนิวในวันนี้ไปนะครับเพราะว่าเนื้อหาสาระวันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็พบกับผมได้ใหม่นะครับหนุ่มแซนนิวในช่วงของถามตอบกับน้ำมังคุดแซนนิวในวันถัดไปสวัสดีครับ